ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแล้วจ้าแล้ว
นี่ละจ้าจ้า
จ้า จ้าสวย เอาจ้าจ้าเอามาดิสวย จ้าเร็วเดี๋ยวหน่อย จ้าเร็ว ว้าว อันนี้มื้อนี้ก็จะได้
ก็
มาแข่งบอลครับ
แข่งบอล
ครับผมกับทีม
ทีมหยัง
น้องบุญอูด ทีมยังครับ
<laughs> ทีมนั้นทีม
มื้อนี้
พี่ไอ้
หยัง
มากับ
กับน้องป้ายนะ
พี่ไอ้กับน้องป้ายนะครับวันนี้เราจะมาเตะบอล
เออ
แข่งกัน เตะบอลครับน้องครับ
มากระโปรง
สิเตะบอลกับน้องอุ้มบุญ
น้องป้าย พี่ไอ้
เอากลับกระโปรงกันเบิ่ง
วันนี้มากกับพง
ผู้ใดสิได้
เอาให้บุญกับพงก่อน
กระโปรงยังไหน
บุญกับพงได้เอาอันนี้มาอันนี้กับพง กับพง
ไปทาง
เอาบงลุงบก
อ่า
บกบกลุงบก บกบก
<laughs> เอา
บก บกบก ครับ
<laughs>
เอาแปลว่าน้องบุญชนะ
บุญชนะแล้ว
เคลียร์ก่อนแต่จับก่อน
มาทางไหน
จับก่อน
โป๊น้องบุญทั้งพี่โป๊ไปทั้งนั้น
เอาเตรียมพร้อมนักกีฬาเตรียมพร้อมค่ะ
โอ้ผมมาทั้งพี่ดีกว่าทั้งพี่ตัวซอยเลย
<laughs>
เอาไอ้
นักกีฬาเตรียมพร้อมแล้วค่ะลงสนามระหว่างอุ้มบุญอุดกับ พี่อ้ายกับน้องป้าย
เอาพอเคลียร์กันเลย เคลียร์เลยเตะเลยล่ะเอาหนึ่งสองเตะเอาเฮ้ยเฮ้ย
เออ
โอ้1-0แล้วครับ1-0แล้ว
1-0แล้ว
หนึ่งกี่ตัวเลย
มื่นขี้ตม พี่อ้ายมื่นแล้วสิล่มแล้วเด้อนี่
1-0 แล้ว เอา ของประตู
อุปสรรค
อุปสรรคหลายขนาด
เอาไปเอาไปแก้โต
เอาของประตูเอา
เอา
จับเลย
น้องบุญเป็นคนจับโก
เอาพี่หันมา เอามาเอามาไปเลยไปเลย
เอานักกีฬาโบกแล้ว
ครับมือแล้วครับเอามาเลยเตะมาเลย เอาจับมาจับจับเตะโอ้
เออ
เฮ้ย
เอาเตะเตะ
เอาจับเลยเตะหนึ่งสอง
เอาเตะเอ
เอ้ ย
อ
ไม่เข้าค่ะ
จับเอาจับหนึ่งสองเตะเตะเตะ
เออนักกีฬา
เอาเร็ว
เอาพี่ไปเข้าแล้วเข้าโกไปแล้ว
ไปครับไปจ่อย เอาเสมอแล้วครับ
สองโอ้1-1
หนึ่งเท่าหนึ่งเท่า
เอาเทจังไดล่ะน้องอุ้มบุญบ่แม่นสิโกงตินั่นเอานักกีฬามาแล้วครับลูกบอล
มาแล้วเอา
ไป
ไปเลยเอา
เอา
เอาหนึ่งสองเตะเตะ เอาเตะ เอาเตะเอาเตะ เตะ
เออ
แล้ว หลาเก่งแต่ว่าเอาบก เออฉันชนะแล้ว หมดเวลาแล้วครับ
แย่ที่มือไปเต
ถึงเวลาถึงสองไหมถึงสองต่อรอบสองไหมครับ
เฝ้าเฝ้าแล้วบางหนึ่งเฝ้า
ขายยาก่อน
บ่แม่นเฝ้าติน้องอุ้มบุญหอบมา
โอ้ นะบ่ว่า มันมีกรรมการมันมีกฎกติกา
แน่
หอบของหอบกูเลย
บ่ ขี้โกงขี้โกงเนาะน้องป้ายขี้โกงอุ้มบุญโกงแล้ว
มีกติกานะครับ มาเอามาจัดการไหม เอาเลย
เอา
มา
เอาบุญสลัด เอาเลยเฮ้ย เฮ้ย
วันไหลเดี๋ยววันไหล
เฮ้ยเจ็บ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 เอาแล้ว
ไป
เอ้ยเร็วไปเร็วไปเร็ว
เอาจับจับเอาจับเอาจับ
เอา
เอาจับเอาจับเอาจับเอาเอาจับเอาจับเอาเอาจับเอาจับเอาเตะเตะเอาหนึ่งสองเตะ
เอาเตะเตะเตะเอาเตะ
เตะ เตะเตะ เตะเตะเอา เอาเอาเอา
ไปแล้วค่ะไปแล้วผู้น้ำลูกแล้วน้องอุ้มบุญน้ำลูกเอาเอา โอ้พี่ไผ่มุงเขาโกไปแล้ว
โอ้ย
โอ้ สัมภาษณ์หน่อยค่ะเป็นจังไดได้ลูกหนึ่งงงเขาโกเลยแม่นบ่
โบนำโชคนะคะ
โบน้ำโชค ดูโบค่ะอย่างใหญ่เลย
ไปซื้อ มาแล้วมาแล้วอุ้มมาแล้ว
เอา
มาแล้วค่ะมาแล้วเอา
เอา
บ่แม่นผิดกติกาติลูกสาวเจ้าแม่เอา
มีกติกาเอา เอาเตะ
เอา
เตะเตะเราก็
เขาโก
เอา เอาเอา
เขาโกเอานักกีฬาไปยังคือจังยืนหลง
เอา นี่
โกงโกงโกงบ่
ว่า
บ่
โกง
บ่เนาะพ่ออูดกับอันน้องอุ้มบุญโกง
เออกูไม่ได้เลย มันมีกติกาเนาะติกาเนี่ย
เออ หอบแลนเลยแมันบ่อีหล่ะ
เอาแล้วแล้ว3-1เหรอ
3-1เอา3-1วางใด
3-1 2 3-2เหรอ
พี่ป้ายเขายังมงเขาอยู่ลูกหนึ่ง <laughs> ภาพเด็ดเด็ดมงเขา <laughs> เก่งแห้งนักกีฬาทีมชาติเอา
เอา โอ้ยโอ้ โอ้ยต่อต่อย บนี้ บ่มีกติกาเลยมาเตะเขาอย่างเดียว หมุนแล้วแล้ว
โอ้ยสาวสวยดอกไม้บักยางใหญ่ๆก็หนาอีก
เอาเท่า ฮะ หอมหอม
4-3
หอม
เอามาแล้ว นักกีฬามาแล้ว
หอม มาเอาว่าไม่ได้แล้วเราต้องทำคะแนนต่อ เอาบุญจัดการ เอาหนึ่งสองเตะ
เอาเตะ เตะ
หนึ่งสองเอาเลย
ไปจะไหนหอบเขาโกเลย
เอาเลย
นี่นี่นี่ กล้วยไป
เอาเลยจัดการบุญหนึ่งสองเตะเตะ
เอาเตะว่ะเอา
เตะ
บ่เข้าบ่เอาบ่เอาบ่เอาเข้าโกแล้ว
เอาเตะ
ลูกสาวเจ้าบ่ได้กินยาที่คาบลูกบอลแล้วนะ
นักกีฬามวย
เอาเตะแล้ว
โกงโกงโกงผิดกติกาแล้วผิดกติกาแล้วไปยังคาบไว้
โอ้ย
เอาออกมา
แฮน
เห็นบอล
เตะลูกโทษเลยนี่เตะลูกโทษ
เบิ้งเบิ้งน้องจะเอาเขาแล้ว
เตะลูกโทษ
ไปกันเลยไปกัน
เอา
ไปน้องฟิวแล้ว
เอาเขาแล้ว
เฮ้ย
โอ้
โอ้
มานี่เตะลูกโทษเพราะว่า
บ่เกี่ยว
เจ้า จับนี่
บ่น้องอุ้มบุญโกงแล้วอุ้มบุญอัน
มาเตะลูกโทษเตะลูกโทษ
หอบบอลบ่มีว่างเลย
ไปเลยครับ
บ่ปล่อยเลย
มาเตะลูกโทษ
โอ้โห
เอาลูกโทษเด้อ
จะบอก
มา
มา
เอาระวังน้องป้ายกับน้องอ้ายผู้ใดจะเป็นคน
เตะภูเขาเท่
เอาหนึ่งสอง เอาหนึ่งสอง เฮ้ยหลาเตะลูกโทษเนี่ยเอา
เจ็บแห้ง
เฮ้
บอลเจ็บ
เอา
เอาไหม
เอาไหมเอาไหม
เอาไป เอาไป
ไปแล้ว เอาน้องป้ายไปแล้วผุ่นเขาไปแล้ว
มันหยานแพ้เลยเนาะ
ย่านแพ้น้องอุ้มบุญ
เอาแล้วล่ะ จัดการ
เอานักกีฬามาแล้วเอาบอลมาเก็บบอลมา พี่ทั้งพี่เตรียมพร้อมแล้ว
ไปแล้ว
โอ้ยโอ้ย
เอา
มา
เฮ้ยเอา
เอา
จะเตะเด้อเอา
เอา
หอบเขาโกเลย
เฮ้ย
เตะว่ะ
เอาเลยเขา โก้ เตะ
กินอีกแล้ว
เตะ
เอาเข้าไปแล้วค่ะเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เอาฝักเลยตัว
กินอีกแล้วเขาไปทั้งโกเลย
เข้าแล้วค่ะ
ไปไปไป
โอ้ลุง
สูงสูงสูง
ลุงเอาชนะแล้วฉัน
น้องอุ้มบุญบ่ให้พี่ป้ายเล่นน้ำเลยหอบบอลไว้คนเดียวเลย
หวงหวงหวง
หวงของแล้ว
คุณอยากกินบอล
หวงแล้วว่าหายเลย
บ่ให้พี่ป้ายเล่นน้ำเลย
ครับวันนี้ได้มา ให้น้องๆ น้องอ้ายน้องป้าย ได้มาเล่นกับน้องบุญครับ
เดี๋ยวมา เตะบอลให้เบิ่ง
ขอบคุณพี่น้อง FC หลายๆด้วยครับเด้อที่เป็นกำลังแรงใจให้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเนยด้วยครับ
โอ้มันจะกินอีหลีตัวน่ะ
กีฬากินไม่ได้ดอก โอ้น้ำลายไหลอีก
<laughs> ข้าไปเดินน้ำลายไหล
เสียบ
ลูกสาวก็อยากกินบอล
อยากกินบอลบ่แม่นแนวกินบ่แม่นแตงโมได้นะ
มื้อนี้ก็ได้ใส่โบให้
เอาแล้ว
เอา แล้ว เป็นหยังล่ะลูกสาวเจ้าอยากนอนแล้วนั่น บ่พานอนติ
อยากนอน
เอาโอ้
นอนดีกว่า
ยนอนดีกว่า
เพื่อจะได้เรื่องดินกันเลย เล่นบอลเมื่อยแล้ว
โอ้ยนักกีฬาเมื่อย
กีฬาค่ะ
ขอโตทาแป้งจักหน่อยก่อน
มันบ่งามเนาะ
นักกีฬาเมื่อยแล้ว
อย่าอย่าอย่า
นี่ก็ได้บูม พี่น้องคนฝากมาให้ครับพี่น้องที่มา คุณก็ฝากมาให้
ฝากมาให้ฝากโบมาให้
ครับโอ้ก็ได้ใส่น้องไอ้น้องไปก็ได้ใส่อุ้มบุญก็ได้ใส่ครับ เหลือแต่แม่ไข่เขาได้ใส่ โอ้ย คนงามไปได้เล่นดินกัน
สาวงามจะได้มาเล่นดิน เบิ่งทาแป้งไปแล้วข้างหนึงค่ะ บ่เห็นเลยดอกไม้
นี่ดอกไม้งามๆกับแป้ง โอ้ยบัวของแง่งตี
เออ เอ้ยปัญชบาแก้วเลยเท่านี้ นวลแล้วข้างหนึงแป้ง
นี่พ่ออุทนาไปบอกกับน้องบุญ
<laughs> โกงโกงบ่ไหวโกง
มุ้ยกติกาว่ามีกรรมการเนาะทำได้เดียว
<laughs> น้องอุ้มบุญแห้งตะโกงแห้งหอบบอนไว้คนเดียวบ่ยอมปล่อยเลย ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามทางช่องพังอุ้มบุญ
มาละ
เป็นกำลังใจให้อุ้มบุญกับครอบครัว
เอา
ก็ ขอบคุณโครงการ โคชอาณาจักรที่ให้แม่ฟ้าใสได้มีบ้านอยู่ก็ขอบคุณ FC หลายๆค่ะขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ มื้อนี้ก็ ขอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ